หืม พายนี่ดีกับเราจัง หรือว่า พายต้องคิดอย่างอื่นกับเราแน่ๆเลยอะ
หรอพายเธออยากได้แฟนไทยหมาป่าหล่อเท่เหรอ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้น
ทำตาเล็กตาหวาน บิดซ้ายบิดขวา ไม่รู้จะเขินอะไรขนาดนั้น ก็แค่ดูดวงเรื่องความรักเอง
เอาแล้วซวยแล้วไง เราโดนมาวินอีกแน่ๆ
ไอ้โง่สองคนนั้นเธอเห็นแล้วใช่ไหม ดี ทำตามแผนที่ฉันบอกนะ
ทั้งสองคนเอามือวางไว้บนโต๊ะ
โห ตื่นเต้นว่ะ ไม่เคยดูดวงมาก่อนเลยนะเนี่ย
ใครจะเริ่มก่อน
เราก่อน
ไม่อะจะเริ่มจากพายก่อนแล้วกัน
โถจ้า และแกถามทำไมวะ
พูดมากนะ
เราอยากดูเรื่องความรักอะเราอยากรู้ว่าคนที่เราคบอยู่ด้วยอะจะเป็นยังไงบ้าง
กับคนที่เธอคบอยู่เหรอ ก็เขาก็เป็นคนดีนะ เป็นผู้ชายที่หล่อแล้วก็รักจริงด้วย
ความรักเราเป็นยังไงบ้างวะ
ความรักของแกไม่ค่อยดีอะ
ฮะ ไม่จริงอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ดวงแกต้องเดียวดายอยู่คนเดียวมันคือชะตากรรมของแก
ฮะ ฉันต้องอยู่คนเดียวจริงเหรอวะ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอโอ
ร้องเพลงอะไรของนายเนี่ย อะไรลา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 นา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 
เธอไม่เข้าใจความรู้สึกของหมาป่าเดียวดายอย่างเราหรอก
โอ้โห มีหอนด้วยเหรอเนี่ย แล้วมีดมกลิ่นด้วยหรือเปล่าอะดมกลิ่นหาของอะ
แล้วจะให้เราหาอะไรล่ะ
นายเห็นขวดเล็กๆใสๆสีเหลืองๆเหมือนน้ำมันปะ
ฮะ จะหาขวดน้ำมาทำไมอ่ะ
ฮะเสียงดังขนาดเนี้ย มีพิรุธสุดๆ
มันแปลงร่างเป็นหมาป่าจะได้ เดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้
เอ๊ะ นั่นพอตเตอร์นี่
กระโดดจะคอกระโดดจะคอกระโดดจะคอโอ้
แหมอ้วนทำเป็นเท่นะแก หมาป่าเดียวดายอะไรโคตรหลอนหูเลย
นี่มึงคิดว่ากูเบี้ยวใช่ไหม กูได้กิน
พอตเตอร์
เอ๊ะพาย เอาอีกแล้วนะเนี่ยพาย ชอบเดินมาควงแขนเราตอนเราเผลอทุกครั้งเลย เขินชะมัด
ทำท่าเขินทำไมอีอ้วน เหม่ออะไรอยู่เหรอพอตเตอร์
อ๋อ เปล่า เราก็แค่ร้องเพลงที่ตรงกับชีวิตเราอะคนที่เดียวดายอย่างเช่นหมาป่า
เอาดีๆนะแก สภาพไม่ใช่หมาป่าละ หมูป่าชัดๆ สภาพแบบเนี้ย น่าจะร้องเพลงหมูเด้งหมูเด้งมากกว่า
โชคชะตาของเราถูกกำหนดไว้อย่างนั้น ชีวิตเราอะคงต้องเดียวดาย
แหมพูดจาหล่อสุดๆ ไม่มีใครหล่อกว่าแกแล้วแหละอีอ้วน นี่พอตเตอร์เธออย่าท้อแท้สิ อย่ายอมแพ้กับโชคชะตาเลยนะ
หืม พายนี่ดีกับเราจัง หรือว่าพายต้องคิดอย่างอื่นกับเราแน่ๆเลยอะสงสัยนั่นจะคิดกับเรา มากเกินไปกว่าเพื่อนแน่ๆหุยเราต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย
แหมพอตเตอร์มองหน้าเราแล้วยิ้มให้ หมายความว่าอะไรแบบเนี้ย แกคิดอะไรของแกอยู่เนี่ย
ตอนเนี้ยเราอยากจะเรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตของความเป็น introvert อยู่ เราต้องการเท่ทำทรงแบบ introvert ฉะนั้นเสียใจด้วยนะพาย ที่เธอต้องผิดหวังจากเราอะ พายขอบคุณมากนะสำหรับความรู้สึกดีๆที่เธอมีให้เราอะ ขอบใจเธอมากจริงๆเธอคงไม่โกรธแล้วนะ เราขอเวลาเรียนรู้กับตัวเองสักพักหวังว่าเธอจะเข้าใจ
เชี่ย อะไรของมันวะไอเตอร์ มันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะ
ตอนเนี้ยเราว่านะเราต้องรักษาสถานะของเราสองคนเอาไว้ก่อน อย่าให้เกินเลยไปกว่านี้เลยนะพาย
สถานะของเราสองคน สถานะเชี่ยอะไรของมันวะ มันคิดไปเองของมันคนเดียวนะเนี่ย
เราไปเรียนกันดีกว่าเพื่อนน่าจะรอนานละ เป็นไงล่ะพาย เจอเรานี้เข้าไปอึ้งเลยสิไม่เคยถูกปฏิเสธมาก่อนใช่ไหมล่ะคนเรามันก็ต้องโดนแบบนี้กันบ้างมันจะมีครั้งแรกกันทุกคนเป็นเรื่องธรรมดา
แหมอีพอตเตอร์ แกคิดว่าตัวเองหล่อมากหรือไงฮะ อีอ้วน
ใช่แล้วนี่หล่อจริงๆเลยนะเนี่ย ทำแบบนี้คนหล่อโคตรเท่คนสองเลย หมูเด้ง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 
อีเตอร์อีทุเรศ
จริงดูดวงแม่นมาก
ออสการ์นะ จะดูดวงแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิ
มาวิน
ใช่ กินเข้าไป
อย่า
กินเข้าไป
ฉันรัก หยุ
กินไปกินให้หมด
ด ไม่ ไม่ หยุด ไอ้
อ้าปากดิเว้ย
ไม่ ไม่กิน
กินเข้าไป กินเข้าไป
ไม่ ไม่เอา
กินเข้าไป
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย หยุด ไปฉัน โอ๊ย
เอ้าพายมาพอดีเลย เรากำลังเล่าเรื่องให้มาวินฟังอยู่เรื่องที่ดูดวงกับออสการ์
ใช่เราก็สนใจ อยากดูดวงเหมือนกัน เข้ามานั่งสิพาย
มาพายมานั่งกันก่อนระหว่างรอออสการ์
อืมก็ได้
นี่มาวิน นายรู้ไหมว่าพายอ่ะดูดวงเรื่องความรัก ความรักของพายอ่ะได้แฟนที่ดีมาก ดวงดีเรื่องความรักสุดๆ ผู้หญิงคนไหนก็ต้องอิจฉาพายมาก
เหรอพาย เธอจะโชคดีเรื่องความรักเหรอ ยินดีด้วยนะ
เอาอีกแล้วไอ้มาวินทำหน้าโรคจิต อีกแล้วอ่ะ เอาไงดี แกอีพอตเตอร์ แกเนี่ยพูดมากจริงๆเลย ไปกระตุ้นต่อมประสาทผีบ้านมันไป
เราว่าคนที่จะเป็นแฟนพายอ่ะต้องคนหล่อมากๆแน่เลย เป็นไทป์ออฟฟ่าหมาป่าเดียวดายหล่อเท่
เหรอพาย เธออยากได้แฟนไทยหมาป่า หล่อเท่เหรอ
เปล่า ไม่ใช่แบบนั้น พอตเตอร์เธอก็พูดเกินไป แล้วก็อีกอย่างนะ เป็นแค่การดูดวงธรรมดา ไม่ได้จริงจังอะไรซะหน่อย
เอาพายเธอดูดวงกับออสการ์เลยนะ เธอดูจริงจังมากเลย ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยด้วย แถมยังดูมีความสุขเวลาดูดวง เธอดูเหมือนพยายามให้เป็นจริงตามดวงเลยนะ
อีพอตเตอร์ อีปากหมา แกจะพูดทำไมวะ
จริงเหรอพาย เธอมีความสุขมากจริงๆเลยเหรอพาย
มา
ใช่ เวลาพายดูดวงอ่ะมีความสุขมากเลยมาวิน หน้าตาพายอ่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วก็หัวเราะคิกคักทำตาเล็กตาหวาน บิดซ้ายบิดขวา ไม่รู้จะเขินอะไรขนาดนั้น ก็แค่ดูดวงเรื่องความรักเอง
เอาแล้วซวยแล้วไง เราโดนมาวินอีกแน่ๆ
โหมาวิน ก็แค่ดูดวงเล่นๆขำๆนายจะโมโหไปทำไมวะ นายจะทำหน้าจริงจังไปทำไมวะ
แก แกนี่ ฉันมีอะไรจะเล่า
อะไรอีกอะรุด
แกจำได้ไหมเรื่องที่ฉันเล่าให้แกฟังอะเรื่องพายกับมาวิน
จบตั้งแต่โรงเรียนเก่าเธอพอสักทีเถอะนะ
ไม่ แต่มันไม่พอสำหรับเธอ เธอต้องโดนมากกว่านี้
แต่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอรักเราไง แค่นี้ให้อภัยเราไม่ได้หรอ ขอร้องเถอะนะมาวิน เห็นแก่ความรักเราเมื่อก่อนเถอะ
ให้อภัยเหรอพาย เธอลืมไปแล้วเหรอว่าเธอทำอะไรกับเราไว้ เมื่อก่อนอะฉันรักเธอมากนะพาย
ฉันจำได้เรื่องที่แกเล่าให้ฟังอ่ะ ฉันบอกแกไปแล้วนะว่าฉันอะไม่เชื่อเท่าไหร่เรื่องที่แกเล่ามันดูโคตรเหลือเชื่อไปหน่อยอ่ะและอีกอย่างแกไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปไม่มีอะไรเลย ฉันไม่เชื่อหรอก
เอาหน้าฉันถ่ายคลิปได้แน่นอนแกฉันสามารถ กับสองคนนั้นอะ
เหมือนครั้งที่แล้วอะนะเรื่องของพายกับออสการ์
คือมันไม่ใช่แบบนั้นแกรอบนี้ฉันจะ ทำหลักฐานให้มันได้จริงๆถ้าแกไม่เชื่อแกก็ไปกับฉันบ้าล่ะ
ไปไหนล่ะ
ก็ไปสืบเรื่องชาวบ้านไงแก
เอาดีๆไปสืบหรือไปเสือก
แหมแกก็รู้ๆกันอยู่มันก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละแกแกไม่อยากพิสูจน์หรอ
โหยจะว่าอยากก็อยากอะแหละ แต่ฉันกลัวแกถ้าเรื่องที่แกเล่าเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแกฉันก็กลัวมาวินเหมือนกันนะดูตัวมันสิตัวใหญ่ขนาดนั้นอะถ้าเล็งเป้าหมายมาที่ฉันจะทำยังไงล่ะ
เอาหน่าแกก็อยากรู้ไม่ใช่หรอว่าจริงหรือเปล่า เราก็มาช่วยเก็บหลักฐานไงแล้วพอเมื่อเราสืบหลักฐานได้ใช่ปะเราก็ต้องไปบอกทุกคนแล้วทุกคนก็จะปกป้องพวกเราโดยเฉพาะแก
อ่ะเอาก็เอา
แกเชื่อฉันในสิ่งที่ฉันพูดอ่ะมันเป็นความจริงทั้งหมดไม่เชื่อแกก็ลองดู
แกแล้วมันจะไม่เป็นการเสือกไปหน่อยหรอ
เราก็ต้องเสือกบ้างแหละเราก็ต้องเปิดเผยความจริงให้ทุกคนได้รู้ แล้วยิ่งพวกเราอ่อนแออยู่ด้วยเราไม่รู้ว่ามาวินเนี่ยจะทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่ามาวินหรือเปล่า
อืมนั่นน่ะสิ จริงมาวินตัวใหญ่ขนาดนั้นนะแกลองนึกสภาพดิถ้ามันมาทำร้ายพวกเราอะแกพวกเราตัวเล็กแค่นี้จะสู้ไหวหรอ
โอ๊ยนั่นไงสองคนนั้นอยู่ในห้องเรียนแล้ว
สองคนนั้นทำอะไรกันอะ
มาวินกับพายกำลังทำอะไรบางอย่างอะ
แกเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายดิเร็วๆๆๆเตรียมถ่ายดิ
ไอ้โง่สองคนนั้นเธอเห็นแล้วใช่ไหม ดี ทำตามแผนที่ฉันบอกนะ พายเรารักเธอนะ
แกไม่รู้อะไรหรอกอาน่า ฉันว่าพวกมันอะอาจจะแสดงอยู่ก็ได้นะมันไม่ปกติอะแก มันเป็นการแสดงหรือเปล่า
แกจะไปอิจฉาเขาทำไมเขารักกันความอ่อนโยนของสตรีก็ต้องพิชิตผู้ชายที่เข้มแข็งและก็ต้องยอมสยบแต่ความอ่อนหวานอย่างผู้หญิงของเรา
ฮะ มาวิน มาวินอย่าเพิ่งไปขอร้องเถอะมาวิน
ปล่อยดิรำคาญ
ไม่เราไม่ปล่อยจนกว่าเธอจะรับรักเราไม่ให้เรียกว่าที่รักเราจะให้เรียกว่าอะไรล่ะ
ให้ว่าเจ้านายเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเจ้านาย